ครับสวัสดีครับผมราชาง่อนร้อยลูกนอกครับ วันนี้ก็จะพามาดูไก่ ก่อนส่งอีก มีด้วยกัน3คู่นะครับ ก่อนส่ง จะให้ทาง FC ที่โอนตังมาแล้วนะครับ ได้ดูก่อนส่งนะครับว่าไก่สภาพก่อนออกเดินทางนะครับ ครับผมคู่นี้นะครับผม สภาพก่อนออกเดินทางนะครับผม ชุดนี้นะครับ จะส่งไปบึงกาฬนะครับ อำเภอบึงโขงหลงครับ ชุดนี้เป็นตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวนะครับ ครับผม ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผม ตัวเมียไซส์ ประมาณ น่าจะ3 โลนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวเมียครับ ตัวนี้จะออกเดินทางไป นครพนมนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะออกเดินทางไปนครพนมครับ ไซส์ประมาณ3 กิโลครับตอนนี้ แล้วก็เป็นชุดเล็กนะครับผม ชุดเล็กก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผม นี่ครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ชุดเล็กนี่จะมีจองไว้1คู่ครับ อีก1คู่ก็จะออกเดินทางวันนี้นะครับนี่ครับ ชุดเล็ก ชุดนี้ก็ ไปบึงกาฬเหมือนกันครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ